ดีก่อนหวัดดีก่อนหวัดดีก่อน
เอามองกล้องดีๆ สาธุดีๆค่ะ
<laughs>
สวัสดีค่ะ อีสานบ่เจ้าค่ะ
มื้อนี้มาทำบุญใส่บาตรนะพี่น้องนะ มันก็สิมีมีอะไรบ้าง
ข้าวข้าวสวยธรรมดานี่แหละค่ะ
ข้าวสวย
แล้วก็ น้ำ
<laughs> แล้วก็
ไว้
พวก ของแห้งนะพี่น้อง
อาหารแห้งค่ะ
เบิ่งดูมีมีอย่างเนี้ยมี
มี
มาม่าปลากระป๋อง
บะหมี่ ปลากระป๋องนมแล้วก็กาแฟแล้วก็ซองปัจจัยค่ะ
นม กาแฟ สองปัจจัยนะครับก็อยู่บ้านสวนนะครับมื้อนี้อยู่หน้าบ้านสวนเลย นะครับ <laughs> อันนี้ก็คือทางเข้าบ้านนะครับ ทางเข้าบ้านสวน เบิ่งคนใส่เด้อ ว่ามีผู้ใดแน่
วันนี้ใครมาทำบุญบ้างคะ
<laughs> นี่แนะนำตัวหน่อยครับ
บีน่าค่ะ บอกก่อน บีน่าค่ะ
<laughs> กำลังสลืมสลือนะครับ แล้วบีบีล่ะ
พี่พี่อะไรคะ บีบีค่ะ พี่บีบีค่ะ
มา มาทำบุญน้ำกันเด้อ ที่บ้านสวนนะครับ <laughs> จังสี่เลยนะครับ นี่ สิเป็นบรรยากาศ ที่หมู่บ้านนะพี่น้องที่บ้านเขวานะอำเภอพลับพลาชัยตำบลโคกขมิ้นพลับพลาชัยบุรีรัมย์นะครับ ผู้ใดอยากมาก็อีสานบ่เจ้าก็เปิด ให้นะครับ เปิดฟรีให้เลยนะครับ พักที่บ้านสวนเลยนะครับ ผู้ใดบ่มีหม่อง พักหม่องเซาถ้ามาบุรีรัมย์นะครับ อันนี้กำลังรอพระนะพี่น้องนะ
น่าสดชื่นแจ่มใสมาก
พระ พระก็สิย่างมาด้านนี้นะครับแล้วก็สินิมนต์เพิ่นเข้าไปในบ้านนิดนึงเพื่อเด็กน้อยนะครับ เพราะว่าถนนนี้ ก็บ่อยากมาให้บ่อยากให้มาใกล้ ย่างเข้าบ้านเพื่อพระกำลังมานะครับเขาก็สิเตรียมพร้อม พระก็มาแล้วนะพี่น้องเนาะ อืม กำลังย่างมาสององค์ คาดว่าสามองค์เพิ่นมาสององค์นะครับเมื่อนี้ อ่า
ทีนะ
แล้ว
นั่นด้วย
เอาเอานี่มา
มามามาอาหน้ามา เสียงไทยยังไม่ติด
ขยับ <laughs> นี่นี่นิมนต์มาทางนี้ครับ เออ
อาหน้า จับ อย่าโดนหลบตานะลูก อย่าโดนหลบตานะคะพี่บี มาทางนี้ลูก
พี่บีบีมาทางนี้ลูก เออ
สาธุด้วยนะคะ ค่ะ คิดว่ามีสามลูก
<laughs>
กวดน้ำนิดนึงพี่บียกมือไหว้
มารับพรนำกันเด้อครับ เด้อ พระให้พรนะครับ
จาจารธรรมาวาตาติอายุวโนสุขังพลัง มือตุนเบะใจโคตร ไปหมดเลย อยู่ไหม
คารากิเจออีสานบ่เจ้าเนี่ย
<laughs>
ขอบคุณค่ะ
พระเพิ่นก็ยังรู้นะครับ ว่าอีสานบ่เจ้า
พระเป็น เอฟ ซี อีสานพระเจ้าค่ะ
<laughs> อันนี้ ก็ ธรรมดาบ้านเฮานะพี่น้องนะก็ทำบุญ ก็จังซี่เลยนะครับ นี่คือบรรยากาศเศร้าๆ
คิดว่ามีมาสามโลกค่ะยังเหลืออีก
ที่หน้าบ้านสวน ทำบุญใส่บาตรก็เรียบร้อยนะพี่น้อง ดีใจไหมได้ใส่บาตร
ดีใจไหมคะ ดีใจ
<laughs> รู้เรื่องมาเนาะเนาะ
สาธุพระไหมคะเมื่อกี้สาธุค่ะ <laughs> อ่ะสาธุพระยังไง
ไหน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 สวัสดีก่อนสวัสดีก่อน
ไหนสาธุพระยังไงที่หน้าสาธุเมื่อกี้อาจจะจะทำเอาลิ้นมาไม่น่ารัก
จะจบคลิปแล้ว สาธุก่อน
อ่ะสาธุก่อนที่สาธุพระทำดีๆ
เออ หวัดหวัดดีก่อนหวัดดีก่อนหวัดดีก่อน
อ่ะมองกล้องดีๆ สาธุดีๆสา
<laughs> นักเลี้ยงแท้เวลาหวัดดีเนี่ย <laughs> ให้ก็นักมวยได้เลยไหน หวัดดีใหม่ดิลูกหวัดดีหวัดดีใหม่ดิ
สวัสดีใหม่ สาธุพระใหม่เมื่อกี้ที่น้องสาธุพระทำไงคะ
ทำทำทำ
ทำสวยๆ ทำดีๆ
ทำดิ <laughs> นะครับกำลังอายกล้อง <laughs> เพิ่นอายกล้องกะคลิปนี้กะสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ น้องนาสวัสดีด้วย น้าสวัสดี
<laughs> จังซี่แหละครับนะ